เก็บไว้เล่น เผื่อถึงเวลา
Yo what's up วันนี้วัยรุ่นเมกาและสาวโยเยี่ยวแคมที่น่าเยสทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม
จะเปิดคลิปก็ เก็บ
FreeFire จริงๆเจ้าเกมนี้มีชุดให้เลือกเล่นมากเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผม
นะโม
แสงอุษาต้องบอกเลยว่าองค์กรนารูโตะที่ชอบที่สุดเลยก็ต้องเป็นแสงอุษานะครับเขามีแบบว่า
พุทธายะ นะโมพุทธายะ
Mumgame-Shop บริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ID เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัล เยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกม ต้อง Mumgame-Shop
โอเคกันด้วยเลยนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนท่านกันด้วยเลยนะครับที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนท่านกันด้วยเลยวันนี้คนก็อยู่กับผมไดมอนด์นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนอย่างกับต้นคลิปแบบหล่อๆเท่ๆแบบอะไรแบบตัดในมือถือแบบโอ้โหแบบอะไรจะมาตึงอะไรขนาดนี้เนาะก็แบบยกให้ไดมอนด์ถือราชาตัดต่อในมือถืออะไรประมาณเนี้ย <laughs> โอเคนะครับก็จะมาสอนละกันนะครับคลิปนี้ขอประมาณสัก เท่าไหร่ดีสัก500ไลค์แล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบดีๆแบบนี้สอนไปต่อไปเลยอุ้ยเสียงอะไร Asterisk International อะไรเนี่ยไปปิดไปโอเคนะนี่ก็จะมาสอนเลยละกันนะครับผมนะโอเคนะ ก็ ยังไงอะคลิปนี้ขอ500ไลค์แล้วกันนะครับโอเคจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไป ดูวิธีการตัดกันเลยครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ มาอยู่ในหน้าเดสก์ท็อปมือถือผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ โอเคแอปที่ต้องใช้ก็มีKineMaster แล้วก็แอปตัดพื้นหลังแอปตัดตัวละครแล้วก็ PSCC แอปตัวนี้คือสำคัญสุดแล้วครับที่จะทำ saber แบบเคลื่อนไหวได้นะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็แรกแล้วก็กดไปที่แอป KineMaster กันเลยครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในแอป KineMaster เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ โอเคนะแล้วก็กดบวก layer เลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะ กดบวก layer 16/9 นะครับแล้วเราก็เลือกคลิปเลยนะครับผม เดี๋ยวคลิปผมจะเอาเป็นคลิปไหนเอ่ยเดี๋ยวหาคลิปก่อนนะครับผม หาคลิปก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะครับผมคนดูเดี๋ยวคลิปอยู่ไหนวะ คลิปอันนี้ไงจะละ อื่นอันนี้ดีกว่า โอเค พอเราเลือกได้แล้วนะครับแล้วกดมาที่ layer แล้วก็กดตัดไกล กดตัดไปทางซ้ายนะครับกดมาที่ layer ปรับแต่งสีนี่ก็จะทำให้ภาพเหมือนคอมขึ้นนะครับผม เปิดขึ้นมานิดนึงดีกว่าจะได้อินกับเสียงเกม โอเค อันนี้ไม่เอามันอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูก่อน ปึ๊บ โอเคนะครับผมจะประมาณนี้นะครับ นี่ปึ๊บ โอเค ผมจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วกดตัดไกลนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ตัดไปทางขวาของหัวอ่านนะครับ ก็ตัดไป แล้วกดที่ตรงนี้นะครับนี่ กดปุ๊บ แล้วเราก็กดบันทึกภาพเลยครับผม บันทึกภาพไป โอเค เอ้ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวเพิ่งบันทึกภาพเราก็ต้องปรับหน้าจอให้มันขยายมาก่อนคนดู โอเค ขยายมาก่อนนะครับ ขออภัยนะครับเมื่อกี้นี้ โอเค นี่นะครับ เรากดมาที่ layer เหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่ดิทำเหมือนเดิมเลยนะครับ บันทึกภาพนะครับ โอเค แล้วเราก็กดไปที่ พอเราทำแบบนี้เสร็จแล้วเราไปเข้าแอปคายไม่ใช่ดิ เข้าแอป PSCC กันเลยครับผม โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในแอป PSCC เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ แล้วกดบวกภาพเลยนะครับ นี่กดบวกภาพแล้วกดสีฟ้าอันบนสุดเลยนะครับ แล้วเราก็เลือกหาภาพที่เราเซฟไว้นะครับ ผมเซฟไว้ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วก็เลือกภาพที่เราต้องการนะครับ นี่ก็จะได้หน้าจอประมาณแบบนี้นะครับ โอเค ด้านบนก็อาจจะมีขีดดำๆเดี๋ยวค่อยไปขยายเอาละกันนะ โอเค แล้วเราก็กดบวก layer เลยนะครับ ถ้าเราอยากตัดละเอียดแล้วก็ใช้แอปตัดพื้นหลังนะครับ ค่อยมาตัดออกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำแบบนี้เอาละกันนะครับ เพื่อจะได้ให้มันเร็วๆสะดวกง่ายๆนะครับ แล้วกดมาที่ layer แล้วกดบวก layer นะครับ แล้วก็กดอันแรก2ครั้งนะครับ โอเค พอเรากดแล้วนะครับ แล้วเราก็หาภาพที่เราดาวน์โหลดไปเลย ผมก็จะเป็นภาพนี้นะครับ ไททันนี้เลย ทุกคนจะใส่ได้อะไรก็ได้ เอ้ย พูดลิ้นพันกันทำไมวะ อะไรก็ได้นะครับผมนะ โอเค พอเรากดมาแบบนี้ใส่ท้องฟ้าเสร็จที่เรียบร้อย แล้วกดแอนตรงนี้เลยนะครับ นี่ ตรงนี้เลย แล้วกดตรงนี้นะครับ นี่ ปึ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้ โอเคนะครับ แล้วทุกคนก็วางกันเอาเองเลยนะครับ ว่าจะวางไว้ตรงไหนนะ ปึ๊บ โอเค ถ้าใครอยากให้ละเอียดหน่อยก็ใช้แอปตัดพื้นหลังเลยนะครับ ผมก็จะเป็นประมาณแบบรวบๆเลยแล้วกันเนาะ <laughs> โอเค ตัดไปครับผม ตัดไป ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ โอเค ผมจะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค พอได้ประมาณนี้ แล้วกดมา layer ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ layer ด้านล่างนะครับ นี่ด้านล่างตรงนี้เลยเนี่ย โอเค เรากดเข้ามาปุ๊บ แล้วกดไปที่นี่ข้างๆเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็กดรูปกบตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็เลื่อนลงมาให้มันมืดๆ แล้วก็ถ้าเป็นสีแดงก็เลื่อนสีแดงขึ้นนะครับ นี่ แล้วเราก็ดูว่าเราพอใจหรือเปล่านะครับ โอเค ก็ปรับตามใจเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ผมจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ โอเคนะครับผม พอเราได้แล้วเรากดบันทึกเลยนะครับ กดรูปตรงนี้นะ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ กดเข้าไป กดสีฟ้านะครับ อันแรกเลย แล้วกดเซฟตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็ตรงกลาง แล้วก็เลือกภาพที่เราต้องการ แล้วกดโอเคเลยครับผม โอเคนะครับ พอจะได้เสร็จที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าแอปตัดตัวละครกันเลยครับผม โอเคเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในแอปตัดตัวละครที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเรากดสีฟ้าเลยนะ โอเคแล้วเราก็กด แกลเลอรี่เลยนะครับ แล้วเราก็เลือกหาภาพเลยนะครับ ผมก็จะเป็น ภาพเดี๋ยวภาพอยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวหาก่อนนะครับคนดูสักครู่นะครับ หาก่อนนะ ภาพโอเค ผมก็จะเป็นภาพนี้นะครับ แล้วก็กด ติ๊กถูกเลยครับผม แล้วก็รอมันสักพักนะครับ แล้วก็จะตัดพื้นหลังให้นะ นี่ อันนี้คือแบบมันไม่ละเอียดนะครับ ก็แล้วก็แบบ ค่อยๆริมเอานะครับ แบบนี้นะครับ ค่อยๆแบบเก็บรายละเอียดนะครับ โอเค มันจะเป็นประมาณนี้ แล้วผมค่อยลบออกละกัน โอเคนะครับ นี่ลบไป ลบไปครับผม ลบไป ปึ๊บ อันนี้ลบไป แล้วก็ปรับให้เล็กๆเล็กลง แล้วค่อยลบไปเลยนะครับ ใครจะใช้แอปอื่นก็ได้นะครับผมนะ แล้วแต่ทุกคนถนัดนะครับ แอปนี้ก็จะสะดวกหน่อยนะครับ ถ้ามันแบบผิดพลาดนิดหน่อยก็จะยากหน่อยนะ ถ้าแบบ ภาพแบบชัดๆแล้วมันไม่ผิดพลาดอะไรก็จะเร็วหน่อย โอเค พอได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเรากดบันทึกเลย แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ โอเค ก็จะได้เป็นภาพอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าแอปทำเซเบอร์รอบตัวกันเลยครับผม โอเคเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในแอปทำเซเบอร์รอบตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วกดอันนี้เลยนะครับ นี่กดเข้าไป แล้วก็ปรับขนาดเลยนะครับ นี่ ขนาดตรงนี้นะ แนะนำให้เอาประมาณ เท่าไหร่วะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คนดู 1,800 ประมาณเท่านี้นะครับ นี่ ตามผมเลยนะ 1080 นะครับ โอเค เฮ้ย 1,000 โอเค 1080 แล้วก็ปรับ FPS นะครับ ว่าจะให้ลื่นเท่าไหร่นะครับ แนะนำให้เอา 40 ขึ้นนะครับผม โอเค ผมจะเอาเป็น 60 แล้วกัน เพื่อจะได้ smooth smooth นะครับผม โอเค พอได้ประมาณนี้แล้วกดบวกเลยนะครับ กดบวกไป แล้วก็กด ตรงนี้เลย อันแรกนะครับ แล้วกดอันที่2นะ ปึ๊บ โอเค มันก็จะให้เลือกภาพอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็กดเลือกภาพไป กดเลือกภาพไปเลยครับผม โอเค พอเลือกภาพได้แล้วนะครับ แล้วเราก็กดขีด3ขีดนะครับ แล้วก็ กดตรงนี้ เอฟเฟกต์อะไรไม่รู้นะ อยู่ด้านนี่นะ เราก็กดอันบนสุดเลยอันแรกนะครับ โอเค มันก็จะได้เซเบอร์ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็กดนี่ตรงนี้นะ นี่ กดไปครั้งหนึ่งครับผม แล้วกดมาตรงนี้นะ นี่เซเบอร์นะ ปึ๊บ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเรากดอันนี้เลยครับผม แล้วก็อันบนสุดนะ ปึ๊บก็จะได้เป็นแบบสะเก็ดไฟนะครับเราก็เลือกสีตามใจชอบคนดูเลยนะครับที่ทุกคนต้องการนะครับ โอเคเพราะว่าอันนี้มันเป็นสีอะไรเป็นสีแดงก็จะเอาสีแดงนะครับนี่ ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคประมาณนี้น่าจะเข้าอยู่นะครับ โอเคพอได้ประมาณนี้แล้วนะครับเราก็เลื่อนลงมานะครับอย่าลืมปรับตัวนี้ให้เป็น1ด้วยนะครับใครปรับได้นะครับเนี่ย ให้เป็น1นะครับ นี่ใครปรับได้นะครับผมปรับแล้วมันไม่ไปนะ ก็ช่างมันนะครับผมนะโอเคแล้วก็กดเปิดอันด้านล่างสุดแล้วก็ปิดอันบนสุดนะครับนี่ แล้วก็ลบตัวละครตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปตัวละครนะครับแล้วเราก็ กดขีด3ขีดนะครับกดถังขยะนะครับปึ๊บ โอเคอันนี้คืออันเจ็ดที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้เทเบอร์แบบนี้เลย โอเคถ้าใครอยากให้มันวนถ้าอยากให้มันวนนะครับก็กดนี่ตัว A นำหน้านะครับนี่อันแรกเพื่อนเลยนะครับกดขีดลงมาแบบนี้นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วกดรูปเวลานะครับนี่รูปเวลาปุ๊บ กดบวกครับผมบวกไปครับผม แล้วให้ทำให้มันมาอยู่ตรงกลางนะครับโอเคแล้วก็กดบวกไปอีกครั้งครับ โอเคแล้วก็ปรับอันแรกนะครับกดมาตรงอันแรกตรงนี้เลยนะครับโอเคปรับตรงนี้ให้เป็น100 120นะครับปุ๊บ โอเค ปรับให้เป็น120เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็ กดเวลาเลยนะครับให้เป็นแบบนี้นะแล้วก็มาอันที่2ด้านล่างนะครับ แล้วกดบวกนะครับแล้วมาไว้ด้านหลังนะครับ กดบวกอีกครั้งนะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้ให้เป็น-20นะครับ ปึ๊บ โอเคก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ พอเราได้เสร็จที่เรียบร้อยแล้วเรากดบันทึกตรงนี้เลยนะครับนี่ด้านล่างนะ กดไป แล้วก็นี่ตัว H ตรงนี้นี่ ปึ๊บอันด้านล่างสุดนะครับปึ๊บแล้วก็เลือกขนาดวิเลยนะครับว่าจะเท่าไหร่นะครับ ผมจะเอาเป็น5เอ้ยไม่ดีกว่า เอาสัก5แหละนะครับโอเคจะได้เร็วๆหน่อยนะ พอได้แล้วนะครับแล้วเรากดเซฟเลยนะครับนี่ตรงนี้เลยไม่ใช่ดิ กดนะตรงเขียวๆนี่นะปึ๊บ โอเคแล้วก็รอมันเลยนะครับผม รอมันเรื่อย โอเคนะครับพอมันบันทึกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วกดโอเคนะ แล้วเราก็ไปเข้าแอป KineMaster กันต่อเลยนะครับผม โอเคเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ในแอป KineMaster เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วกดมาที่ Media นะครับผมแล้วเราก็ กดเลือกไหนเอ่ยที่เรานี่เป็นบันทึกไว้ใน PSCC นะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ปึ๊บ นี่ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเราก็กด layer นะครับเรากด media นะครับ นี่ก็แสงที่เราทำมาไว้นะครับนี่ก็จะเป็นภาพแบบนี้เลย นี่ทุกคนคิดว่ามันช้าไหมผมคิดว่ามันช้านะครับ เรากดกลับก่อนนะครับ เรากดบวก layer นะครับ แล้วก็นี้นะครับนี่1/1นะครับ แล้วเราก็เอาวิดีโอมาเลย นี่เราก็ปรับความเร็วนะครับ ผมก็จะปรับเป็น 2.5 เอ้ยวันเท่านี้นะครับนี่ โอเคแล้วเราก็กดบันทึกไปเลยเอาภาพสุดๆเลยก็ดีนะครับ จะได้ภาพชัดๆนะ โอเค แล้วก็รอสักครู่นะครับ โอเค เราก็กดกลับมาเลยครับผม เรากดมาที่อันเดิมเลย นี่ เราก็กดเอาวิดีโอที่เราทำไว้เมื่อกี้นี้เอามานะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงไปนะ นี่ อันนี้เลย แล้วหน้าจอมันจะมีขีด มีขีดอยู่นะ เห็นไหม ขีดนะครับ นี่ แล้วกดเปิดตรงนี้ไป ทำนี้ให้เป็นสุดเลยก็ได้นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็มาวางไว้ใกล้ๆตัว นี่แถวๆตัวละครนะครับ ดูดิว่าได้ยัง โอเคนะครับ ก็ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะ โอเค พอได้ประมาณนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็กดมาที่ เพื่อใส่เอฟเฟกต์นะครับ กดมาที่ layer นะครับ media นะครับผม โอเค แล้วเราก็หาเอฟเฟกต์ใส่เลยนะครับผม โอเคนะครับ นี่เอฟเฟกต์นะครับ ผมก็จะใส่ เอฟเฟกต์ตัวนี้เลย นี่เลย แล้วเราก็กด ลืมเอาไอ ผมเอามาจาก TikTok นะครับผม สามารถไปหาโหลดกันได้นะครับ นี่พอได้ประมาณนี้ เราก็ทำแบบเดิมเลยนะครับ ตัดตรงนี้ให้สุดนะครับ นี่ โอเค แล้วก็ หน้าจอเหมือนเดิม แล้วก็เลื่อนดูนะครับ ว่าเราจะประมาณไหนนะครับ มันจะประมาณนี้นะครับ ผมก็ตัดออกเลย แล้วก็ทำให้มันอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ปึ๊บ โอเค แล้วก็วางตำแหน่งที่เราต้องการเลยนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เราก็ปิดเสียงตรงนี้ไปเลย เพราะจะมีเอฟเฟกต์เสียงนะครับ โอเค พอเราปิดมาแล้ว เราก็จะเพิ่มเลยเอฟเฟกต์อะไรต่อ เราก็สามารถเพิ่มได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตกแต่งอันนี้ก่อนนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ใส่เอฟเฟกต์ไม่เยอะหรอกครับผมก็ใส่นิดเดียวเลยนะใส่ไม่ได้ใส่อะไรมากมายใส่เท่าเดิมไม่เลยนะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วเราก็กด ตรงบันทึกเลยนะครับแล้วก็เลือกภาพที่ทุกคนต้องการนะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอมันอันนี้ก่อนนะครับผม โอเค เอฟเฟกต์ผมไม่ได้แจกเยอะนะครับเพราะว่ามันเล่นรอบนานนะครับคุณดูนะทุกคนก็ เดี๋ยววันไหนผมว่างๆเนี่ยผมก็จะมาแจกเอฟเฟกต์ให้นะครับเอฟเฟกต์แบบ ไม่รู้ว่ากี่พันนะกี่พันแจกเอฟเฟกต์นะ โอเคนะครับผม ก็ตอนนี้คนทุกคนขอนะโมพุทธายะอะไรนะครับ แล้วเราก็กดบวกนะครับแล้วกดนี่ 16/9นะครับแล้วก็เลือก อันนี้เลย นี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค จังหวะที่เขากำลังจะแบบ กำลังจะกระโดดนะครับเดี๋ยวเราขยายออกก่อนนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บประมาณนี้นะครับแล้วเราก็กดตันไกแยกที่หัวอ่านนะครับโอเคแล้วก็ขยับตรงนี้มานิดนึงนะครับประมาณเท่านี้นะครับผมนะ แล้วกดบวกเลยนะครับแล้วเราก็เลือกเอฟเฟกต์นะครับผมก็จะเป็นอันนี้อันเดิมนะครับผม นี่ เดี๋ยวหาอันอื่นก่อนก็ได้นะครับ ก็นี่มีเยอะแยะมีเยอะแยะเลยนะครับนี่ชื่อก็พิมพ์ตามนี่ดูตามนี้เลยแต่อันนี้มัน แบบยังไงอะ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ ปึ๊บ นี่ผมจะใช้อันนี้นะครับนี่ ปรับให้มันเร็วๆหน่อย ปึ้มโอเค ประมาณนี้นะครับแล้วกดมาที่ layer นะครับแล้วกด media นะครับ พื้นหลังนะแล้วเลือกเป็นสีขาวนะครับ นี่แล้วก็ทำ ตรงนี้ให้อยู่ประมาณครึ่งนึงนะครับ ครึ่งนึงของการจะเปลี่ยนฉากนะครับผม โอเค แล้วกด ทำให้มันขยายขึ้นนะครับ นี่แล้วก็ปรับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้เลย ปึ๊บ แต่มันแบบ เร็วเกินนะครับ เอาประมาณนี้แล้วกัน ปึ๊บดูกันเลยครับผมปึ้ม ยังครับผมต้องรอมันจังหวะตอนเขากระโดดนะครับ ปึ๊บ นี่ เดี๋ยวนิดนึง ปึ๊บ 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 ยังครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับผม ปึ๊บ นี่ ก็เสร็จที่เรียบร้อย ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่ด้านผมเสียงดังนะ แล้วเราก็เพิ่มเสียงมาเลยครับผม ผมก็จะแจกนะโมพุทธายะ นี่เลยนะครับ ปึ๊บ ตามมันอยู่ด้านหน้านิดนึงนะครับ แล้วก็ปรับเสียงประมาณสุดเลยก็ได้นะครับผม เราก็เลื่อนลงไปครับผม แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับ เฮ้ย มีของเอฟเฟกต์นะโมพุทธายะแล้วนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อันเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ โอเค แล้วก็ตัดตรงนี้ออกไปให้มันเท่าๆกันนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันผมใหม่คลิปหน้านะครับผมนะ อยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปเลยนะครับผม คลิปนี้ผมขอ500ไลค์นะครับผมนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันผมใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ